สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับ เมนูต้มยำหมูเด้งครับพี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายจวดๆนำกันเด้อครับ ซดน้ำมันร้อนนี่ก็รองคอดีเด้อครับ นี่ครับเครื่องต้มยำ อันดับแรกเราก็ซอยข่าครับ ตามมาก็ตะไคร้ ต่อไปก็มะเขือเทศซอย ถัดไปก็หอมแดงครับ บุบพอแตก ใบมะกรูดฉีกครับ จักสามสี่ใบพู้นเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เห็ดนำครับ เห็ดเราก็สิมาหั่นครึ่งครับ มันดอกใหญ่ รากผักชีครับ ส่วนใบก็ใส่ช่วงท้ายเด้อครับ ผักชีฝรั่ง ซอยเข้าไปครับพี่น้อง มะนาวนะครับ ส่วนพริกแห้งผมสิคั่วใหม่ใหม่ครับพี่น้อง เราใส่เกลือเด้อครับ มันจั่งบ่มีกลิ่นฉุนแรง คั่วจนกรอบพอดีพู้นล่ะครับ มื้อนี้ใช้กระทะเด้อครับ ใส่น้ำแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เครื่องต้มยำ พอแต่น้ำเดือดเราก็ตัดแล้วก็บีบหมูเด้งลงเลยครับ เฮ็ดเป็นชิ้นพอดีคำตามมัก อันนี้ถุงละยี่สิบห้าบาท ผมใช้สองถุงพอดีครับ ช้อนคนจักหน่อยเด้อครับ แล้วก็ใส่ผงนัวน้ำปลาครับ น้ำมะขามเปียกเด้อครับ ตามมาก็เห็ด พริกแห้งครับ คนคนให้เข้ากันแล้วก็ต้มจนเห็ดมันสุกพู้นเด้อครับ พอแต่เห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ลูกโดดใส่ผักครับ คนคนให้เข้ากันส่ำนี้ก็ปิดไฟครับ ราดด้วยมะนาว แซ่บจี๊ดครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ มาจวดมาแซ่บนำกันครับ จวดจวดครับพี่น้อง